สวัสดีครับ วันนี้พามาดู model รถซีรีส์ของ Cyber Formula นะฮะ แต่ว่าไม่ใช่ของญี่ปุ่นนะ อันนี้เป็นงานเทียบงานจีนนะฮะ สเกล1:32นะฮะ มีมอเตอร์มาให้เรียบร้อยนะครับ ค่าย CF Kit ป่ะ นี่นะ Cyber Formula 4 Kit นะฮะ แต่ เลี่ยงค่ะ ก็ไม่ได้เลี่ยงเนาะ อันนี้เขียนว่า Cyber Formula เนาะ โอเค หน้ากล่องจะเหมือนญี่ปุ่นหมดเลยนะฮะ แต่ว่าจะเขียน Made in China เนาะ นี่นะ ก็ พอดี มีพี่ที่รู้จักเขาส่งมาให้นะฮะ มาดูของแปลกกันนะฮะ อันนี้งานเก่านะ งานเก่า ข้างในมีอะไรบ้างนะฮะ ข้างในก็จะมี body ของ Cyber Formula นะ ไม่ขาวนะ เก่ามากแล้ว โครงจะเป็นโครง Super X แต่ไม่ใช่ของทามิยานะฮะ ตรงนี้เขียนว่า Super Chassis LW นะฮะ เนาะ ประมาณนี้ ก็งานเทียบ ก็จะไม่พูดอะไร ล้อที่ได้จะเป็นล้อเล็กนะฮะ พลาสติก ไม่ได้แข็งมาก อ่อนๆค่อนข้างดูเหมือนไม่ค่อยแข็งแรงนิดนึงนะฮะ ยางจะเป็นยางเหมือน super hard น่าจะเป็นยาง hard เพราะว่ายังกดได้หน่อย เป็นยางเล็กนะฮะ ชุดเฟืองสมัยก่อนนะ สมัยก่อนนี้เขาจะใช้มอเตอร์ดำๆนะฮะ รถจีนเนาะ มอเตอร์ดำๆ ความแรงเท่าไหน มอเตอร์ดำๆส่วนใหญ่ความแรงเท่าไฮเปอร์แดช จำไม่ผิด นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้ว Cyber Formula แท้ มีนะ ผมเคยรีวิวไปแล้ว เดี๋ยวแปะไว้ที่ท้ายคลิปแล้วกัน งานจะเก่าหน่อยนะฮะ คู่มือการประกอบแบบจิ๋วๆ อันนี้จะเหมือน ดา ค่ายดาซินที่ว่า แผ่นแบบประกอบนะ มันจะย่อส่วนย่อสเกลให้เล็กลงอ่ะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ไม่มีการประกอบนะฮะ พอดีไม่ได้รับอนุญาตให้ประกอบ แต่สติกเกอร์ก็ เก่าแล้ว ความเหนียวหายไปแล้วในบางส่วน สติกเกอร์จะเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นกระดาษแบบว่า ด้าน เป็นกระดาษด้าน นะครับ เท่านี้เลย นะฮะ ก็ น่าจะยังพอหาได้มั้งหรือยังหาไม่ได้ก็ลองดูตามเว็บ ถ้าพวกของจีนก็แนะนำพวกเว็บ AliExpress อะของอาลีบาบานี่มันค่ายจีนโดยตรงนะฮะ ส่วนใหญ่ของที่ขายก็จะเป็นงานจีนส่งจากต่างประเทศก็ลองไปดูได้เผื่อใคร อยากจะลองเก็บนะฮะลองเก็บดูก็ ไม่มีปัญหาก็เก็บได้นะฮะ โอเค ทีนี้เราแกะของให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ ก็ แต่ถ้าใครอยากได้รถทามิยานะฮะหรือว่า ซีรีส์ของทามิยาแท้ก็ หาได้ที่ร้านไวรัส mini4wd นะฮะมีลิงก์เพจด้านล่างใต้ ตรงช่องคำอธิบายนะฮะ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะครับชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ สนับสนุนกันก็ดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันมาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ